น้องกายจะปลูกไม้เฮี้ย เอาละลูก เอาละครับ เอากายเอากรรไกรนี่ไปตัดถุง เอายกไปวางในหลุมก่อน เออ ยกไปวางที่หลุม แล้วค่อยตัด โอเค วันนี้ย่านั่งรถเข็น <laughs> เอาตัดถุงออกครับ อันนั้นหญ้าเลยน่ะ ถอนหญ้าออกก่อนลูก เนี่ย ข้างๆ เนี่ยหญ้า
นี่เหรอ
ข้างๆ ถุงน่ะ ข้างนอกถุงน่ะ เห็นต้นหญ้าไหม
นี่เหรอ
เออ น่ะ ถอนออก เออ ตัดถุงออก มือข้างขวายกต้นไม้ออก แล้วก็มือข้างซ้ายดึงถุงออก เออ เก่งเว้ย
ดึงยาก <laughs> ขาดยาก <laughs> ได้ละ
กรรไกรไม่คม เออ กาย ย่าอยากได้มะม่วงอ่ะ อยากตำมะม่วงอ่ะ สอยให้ได้ไหม
มะม่วงเหรอ
สักสองลูกเนี่ย เออ ดึงถุงออกลูก เออ น่ะ ทำตรงๆ แล้วก็ น่ะ
ละ
เอาคุ้ยดินใส่ให้หมดๆ ก่อนลูก
ไม่ ตอกดินแตกไง
อ๋อ โอ้ เก่งละ มีเทคนิคละ เดี๋ยวนี้ <laughs> เอายะ เอานี่ใส่ไปหน่อยลูก ขิง ใส่ไว้ข้างๆ นะ เลาะดินกลบมันหน่อย เอาใส่ทางโน้นลูก ทางโน้น เอาวางแบนๆ วางเป็นแผ่น
เนี่ย เนี่ย
เออ น่ะ เออ น่ะ เอาดินกลบมันหน่อย <laughs> ย่าว่าคงต้องเอาลงลึกหน่อย เอาออกมาใหม่ แล้วขุด เออ เออ เอาวางใหม่ลูก โอเค
อุ๊ย
เดี๋ยวจะหาไม้ที่ไหนมาสอยมะม่วง เออ เก่งเว้ย เอาดินใส่กลางต้นมันหน่อยลูก
ทำนะ
เออ โกยดินใส่ให้หมดหมด เอาจอบออกก่อนสิ ถ้าเดี๋ยวจะได้เอาดินกลบ
ครับนะ
เออ ออกไปทางโน้นด้วยสอง เออ
สองก็ตรงนี้ไง
ค่ะ เอาจอบออกก่อนสิ เออ เดี๋ยวจะ เออ โค้ยไปทำไมไกล เดี๋ยวก็จะเอาดินกลบ
โอเค เนี่ย โอ้ นี่ แล้วก็ตรงนี้
ครับ ล่อดินกลบ ใบไม้ใบกล้วยก็เอากลบได้ลูก เดี๋ยวก็เป็นปุ๋ย เดี๋ยวมันก็เน่าเป็นปุ๋ย
โอเค ตรงนี้ก่อน
ครับ โอ้ เห็นไหม รู้วิธีปลูกต้นไม้ ปลูกไผ่ ปลูกตะไคร้ <laughs> กิจกรรมยามปิดเทอม ทำต้นให้ดีๆ
เนี่ย
เออ น่ะ เออ น่ะ เอามือก่อนก็ได้เนี่ย เอามือโกยกอบเอาอะ กอบดินน่ะ เออ เอาวางกลางกอ เออ น่ะ เอาใบไม้วางด้วยลูก เดี๋ยวมันก็เน่าเป็นปุ๋ย เออ เนี่ยลูกใบตองใบเติงอะไรพวกเนี้ยเอาวางโปะมา ตองดิบที่กายเหยียบน่ะ เอาวางในไว้บนนั้นเลย เออ
ใบตอง
เนี่ย
เนี่ย
ใบตอง เออ เอาวางไว้บนนั้นเลย
อันนะ
ทุกใบเออน่ะ เดี๋ยวมันก็เน่า เออ เอาโยนลงไปนะ มาใส่ข้างนี้มั่งลูก อาทิตย์หน้านี่ร้อน มันจะได้บังแดด เนี่ยเก็บให้หมด นี่ยาของน้องหมานะเนี่ย เขาชอบกินใบ
อะไรอ่ะ
ตะไคร้นั่นอีก2 อัน
เนี่ย อ๋อนี่
มันไปล้างท้องเขา ล้างลำคอเขา โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็เอาจอบไปเก็บ แล้วเอากรรไกร
เป็นไกลมัน
ไว้ในตะกร้าหญ้า ตะกร้าสวนอะ
ถุง ถุงอะ
แล้วก็ถุงก็ใส่ถังขยะสิ หรือว่าไปไว้ในบ้าน
ไม่หรอก
<laughs> อยากได้มะม่วง โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ ดูหน้าคุณย่าก่อน อยู่นี่ค่ะ อยู่ในวีลแชร์ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ